ในที่สุด backpacker ของเราก็ออกเดินทางจากเมาโมประเทศสวีเดน ต่อไปยังสต็อกโฮล์มที่นั่นมีพี่ใจดีรอต้อนรับเราอยู่ครับกับภารกิจอีกมากมาย ไปดูต่อกันเลย
เราออกเดินทางกันแต่เช้าเลยครับ ไปที่สถานีครับผม และแล้วคุณเคก็มาล่ำลาเราที่รถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปยังสต็อกโฮล์มกันเลยครับ มาถึงสถานีปุ๊บฮะที่เราได้พบกับพี่เจี๊ยบและพี่บอลไกด์อาสาของเราที่จะพาเที่ยวนะฮะแถมเลี้ยงอาหารมื้อใหญ่ให้กับเราด้วยนะต้องขอบคุณจริงๆกับทริปนี้ของแกอิ่มอร่อยเป็นมื้อที่แพงที่สุดในทริปเลยฮะลืมไม่ลงจนทุกวันนี้เลย
ภารกิจของ backpacker ของเราในสต็อกโฮล์มที่ทำไปได้มีดังนี้ครับ
พี่บอลพาเราข้ามจากหน้าสถานีไปยังซิตี้ฮอลล์สถานที่มอบรางวัลโนเบลกันเลยฮะพี่บอลรู้จักที่ดีมากๆเพราะว่าแกเคยมาจัดพิธีแต่งงานกับพี่เจี๊ยบที่นี่นั่นเองแหมจัดพิธีกันบนหอคอยสูงๆข้างบนเลยนะเท่มากๆเลย จากนั้นเราไม่รอช้าฮะรีบออกเดินทางตามหาเรือไวกิ้งตามคำบอกของพี่บอลกันเลยนะฮะเราไปยังจุดชมวิวที่นี่เลยฮะแต่แล้วก็ล้มเหลวฮะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเราเจอแต่เรือไวกิ้งในสวนสนุกนะฮะไม่ใช่ของจริงของจริงเขาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยพี่บอลหลอกกันได้โอ้ ก็นี่เป็นความทรงจำอีกอันหนึ่งฮะที่เจ็บใจไม่หายเลย เรามุ่งหน้าต่อไปทางแค้นๆอย่างนั้นนะฮะไปตามหาพระราชวังแล้วก็ทหารยามที่ดุและเข้มงวดมากๆไม่เชื่อก็ลองดูภาพสิฮะนี่
เดี๋ยวโดนยิงอย่าเลยอย่าเล่นอย่าเล่นกับพี่เขาเยอะมาก
ไม่ได้แค่ดุอย่างเดียวนะฮะลีลาการเปลี่ยนเวรยามของพี่แกก็พลิ้วไหวสลับดุดันฮะเนี่ยดูก้นงอนทีเดียวนะ ภาพยังติดตาทุกวันนี้เลยฮะโอ้ เราหนีทหารดุๆออกนอกกำแพงวังฮะก็เป็นย่านเมืองเก่านั่นเองที่นี่มากไปด้วยร้านค้าและของที่ระลึกงานศิลปะสไตล์สวีเดนมากมายฮะ ในบรรยากาศร้านย้อนยุคแล้วก็ตึกร้านบ้านช่องที่สวยงามมากๆเลย จากนั้นเราก็กลับเข้าที่พักราคาประหยัดของเราฮะ เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ออกเดินทางต่อไปยังประเทศนอร์เวย์กันเลยครับไปยังเมืองหลวงของเขาออสโล นี่ฮะรถไฟมารอที่ชานชาลาแล้วนะฮะไปต่อกันเลย เราต้องลาสวีเดนอย่างไม่เต็มใจนักฮะเพราะว่ายังมีอีกหลายที่ที่น่าสนใจในเมืองนี้ครับ เรามุ่งหน้าต่อไปยังออสโลเมืองหลวงของนอร์เวย์กันเลยฮะ Hi Norway
ตอนนี้เราถึง ออสโลแล้วฮะ ไปละ
เรามาถึงก็บ่ายแก่ๆแล้วฮะ มีเวลาที่น้อยมากๆ ก่อนจะนั่งรถไฟตู้นอนต่อไปยังเมืองสตาวังเงอร์ครับ
Go
ในคืนนี้นั่นเอง
yeah
ว่าแล้วก็ลุยกันต่อแบบรีบๆ อีกเช่นเคยฮะ รายการนี้
มาถึงก็ต้องออกเดินเท้าตามหาภารกิจแบบด่วนกันเลยครับ ตามนี้จ้าอ่ะลุยต่อเลย
เราเริ่มต้นเดินทางกันที่หน้าสถานีรถไฟเลยฮะ ไปยังย่าน Walking Street ที่จะได้พบกับแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะนั่นคือเสือขนาดใหญ่ฮะ ว่าแล้วก็เลยลอดท้องเสือเล่นๆซะหน่อยนะ เอาโชคเอาชัยหน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะได้อะไรขึ้นมาหรือเปล่า อ๋อได้ฮะ หัวไปติดท้องเสือ <laughs> เซ็งเลย เราก็มุ่งหน้าเดินต่อตามถนนสายหลักแล้วเราก็พบกับอาคารก่ออิฐที่ดูมีความสำคัญไม่น้อยนะฮะเลยต้องแวะขอถ่ายรูปซะหน่อย
เดินตามผู้คนเข้ามาฮะผ่านทางเส้น Walk Street เข้ามาก็มาอยู่ที่ตรงนี้ที่นี่ก็คือรัฐสภานั่นเอง ส่วนด้านหน้าก็จะมีน้ำพุแล้วก็มีอาคารใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ตามเส้นทางนี้ไปเลย
และแล้วก็ดวงดีฮะมาในเทศกาล Jazz Festival พอดีเลย ก็เลยได้มันกับเขานะ นี่นะฮะภาพบรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละฮะวู้ เต้นกันมันทั้งถนนไปเลยฮะมาถูกจังหวะจริงๆเลย และหลังจากจบคอนเสิร์ตตรงนั้นนะเราก็ได้พบ พูดคุยกับนักดนตรีที่มาที่นี่ฮะวงนี้มาจากอเมริกาเลยเจ้าคนหัว Afro Afro นี่แหละฮะก็เป็นภาพประทับใจที่มาถูกที่ถูกเวลาพอดีฮะปกติจะไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะรายการ Real Time ของเราเนี่ย
เดินหลงๆมาจากตรง Jazz Festival นะ นิดเดียวเองฮะก็จะเจออาคาร National Theater นะ ก็เป็นโรงละครแห่งชาติของที่นี่ คิดว่าน่าจะมีการแสดงมาจัดแสดงอยู่เรื่อยๆนะ ตามรอบต่างๆ ก็ถ้าใครผ่านมาแบบผมนะฮะ ก็ลองแวะมาดูอาจจะได้ชมการแสดงของที่นี่ด้วย ไป
เรามุ่งหน้าต่อไปยังพระราชวังตามภารกิจกันเลยฮะ แต่ไม่ทันฮะ เวลาหมดเวลาอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะ เลยได้แค่ชมแบบห่างๆอยู่ตรงนี้แหละฮะ น่าเสียดาย วันหลังมาใหม่นะ ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวตกรถไฟกันพอดี <sighs> ระหว่างทางกลับฮะเราต้องผ่านท่าเรือหน้าซิตี้ฮอลล์นะ ก็เลยแวะสักหน่อยนึงพระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าพอดีบรรยากาศชิลมากๆฮะท่าเรือที่เต็มไปด้วยเรือยอชต์มีแต่คนมีกระตังทั้งนั้นเลยนะ เห็นแล้วอิจฉาอยากมีกับเขามั่ง แต่เราช้าแบบนี้ไม่ได้ฮะ ต้องรีบเดินทางต่อเลยเดี๋ยวตกรถไฟครับ สุดท้ายจริงๆนะฮะตรงหน้าสถานีรถไฟนี่เองเราได้พบกับโอเปร่าเฮาส์แห่งใหม่ของที่นี่เลยฮะ ที่อาคารหน้าตาเป็นทรงเหมือนน้ำแข็งลอยน้ำแบบเนี้ยเท่มากๆเลยไม่พลาดที่จะแวะชมซะหน่อยนะฮะแบบด่วนๆเลยและแล้วเวลาก็หมดลงจริงๆฮะอดชมดนตรีฟรีที่เขามีแสดงอยู่เลยนะเสียดายมากๆจนถึงทุกวันนี้เลย อุตส่าห์มาตรงเวลาฮะแต่รถไฟดันมีปัญหาเองนี่สิต้องนั่งรถบัสไปต่อรถไฟสถานีอื่นนะรถก็ช้าเกือบตกรถไฟจนได้และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานความซวยในการเดินทางของผมในที่ข้างหลังฮะ แล้วก็รอดมาจนได้ครับไปเช้าที่เมืองนี้เลยสตาวังเงอร์ครับผม ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเมืองสตาวังเงอร์ฮะดินแดนแห่งจุดกำเนิดของชาวไวกิ้งในตำนานและเมืองที่ปกคลุมไปด้วยหิมะยอดเขาและก็เฟยอร์ดมากมายด้วยความช่วยเหลือจากน้องเก๋คนนี้นะฮะไกด์อาสาขาซิ่งที่จะพาเราเที่ยวในเมืองครับ
แหมทำไปได้เยอะเลยนะครับกับภารกิจที่เมืองนี้ 2 วันใน Stavanger ทำได้ยังไงไปดูกันครับ
เราประเดิมเมืองรวยน้ำมันนะฮะก็คือเมืองซาวิงเงอร์นี่เองที่พิพิธภัณฑ์น้ำมันแห่งนี้เลยดูยังไงก็สวนสนุกชัดๆนะฮะโอ้นี่เอาแท่นขุดเจาะมาทำเป็นสวนสนุกต่างๆให้เด็กได้ เดินเล่นต่างๆมีมังกรด้วยฮะ จากนั้นนะเราก็มุ่งหน้าไปพิชิตภูกระดึงนอร์เวย์กันแบบไม่มีพักเลยฮะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยธรรมชาตินะฮะลากจากที่ท่าเรือยาวไปที่เพเกสตูแลนด์ครับเป้าหมายต่อไปของเรา และแล้วฮะอันนี้ถึงจุดชมวิวที่ไม่ได้มากันง่ายๆนักนะฮะภูกระดึงนอร์เวย์หรือเพเกสตูแลนด์ตื่นเต้นมากๆฮะกับความสูงแล้วก็ความเสียวนะฮะแล้วก็ผู้คนที่มาอาบแดดกันที่นี่กัน หลังจากลงเขาก็แทบแย่นะแต่ก็ต้องออกตามหาอนุสาวรีย์สามดาบกันต่อเลยฮะ และแล้วฮะคุณพระช่วยดาบยักษ์ก็ปรากฏต่อหน้าผมฮะใหญ่ไปเปล่าเนี่ยนี่ผมตัวจิ๋วไปเลยนะ และแล้วก็เริ่มหิวฮะเรารีบไปท่าเรือหาอะไรทานกับน้องเก๋กันดีกว่า มื้อค่ำในวันนั้นคึกคักมากๆฮะในบรรยากาศท่าเรือซาวิงเงอร์กับเทศกาลอาหารนานาชาติที่มีในหน้าร้อนเท่านั้นนะฮะวิวสวยมากๆเลยในบรรยากาศท่าเรือเก่าๆผู้คนมุ่งหน้ากันมา hang out กันที่นี่กันจนเช้าเลยทีเดียวนะ อาหารการกินก็เต็มไปด้วยบาร์บีคิวก็มีฮะอาหารอิสลาม มีเต็มไปหมดเลยปิดท้ายด้วยการหลงทางกับน้องเก๋ครับเกือบพลาดท่าได้นอนท่าเรือซะแล้วนึกแล้วยังอายอยู่ทุกวันนี้เลย เช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะเราตื่นแต่เช้ามุ่งหน้าไปตะลุยหิมะหน้าร้อนกันเลยนะฮะนั่งรถขึ้นเขาไปแบบนี้เลยวิวสวยมากๆโอ้ ระหว่างทางเราแวะสำรวจทานน้ำแร่ธรรมชาติและลองชิมกันหน่อยฮะดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ก็ได้ลองชิมดูนิดนึงก็รสใช้ได้เลยทีเดียว น้ำเย็นมากๆ ดื่มแล้วก็ชื่นใจฮะ
คอหายแห้งกันแล้วเราก็มุ่งหน้าต่อไปตามหาหิมะหน้าร้อนตามภารกิจกันเลยฮะแล้วเราก็เจอจนได้นี่มันหน้าร้อนนะโอ้หิมะหน้าร้อนชุดสุดท้ายฮะ แถมยังมีหิมะยิ้มอีกต่างหากแต่ความเซอร์ไพรส์ยังมีกว่านั้นอีกครับ
ผมก็เหลือบไปเห็นที่สุดปลายหินก้อนหนึ่งที่เป็นหน้าผา ผมค่อยๆเดินออกไปดูเห็นอะไรขาวๆนะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็น ก้อนหิมะเล็กๆนะ ค่อยๆเดินเข้าไปฮะ แต่พระเจ้า มันเป็นผืนหิมะที่กว้างมากๆ แล้วก็อยู่ริมน้ำด้วย
ว่าแล้วก็เลยขอแก้ผ้าเล่นหิมะให้หายบ้าซะหน่อยนะตอนนั้นตื่นเต้นมากๆจนลืมหนาวไปเลยอะมารู้ตัวอีกทีก็ชาไปทั้งตัวแล้วนะ แหมทำไปได้แถมด้วยการดวลปาหิมะกับช่างภาพคู่บุญฮะต่อหน้าไกด์อาสาของเราเธอดูอนาถกับเราทั้งคู่เหมือนกันนะแต่ตอนนั้นเราไม่สนใจฮะลืมตัวเล่นหิมะกันอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียว ภารกิจยังไม่หมดฮะเราหน้าต่อไปยังจุดหมายปลายทางของเราที่เฟยอร์ดที่ชื่อหลีซะนั่นเองครับระหว่างทางวิวสวยมากๆเรามาอยู่ที่จุดชมวิวนะฮะ ที่จุดนี้เลยมองลงไปเห็นเฟยอร์ดเป้าหมายสุดท้ายของเราอยู่เบื้องหน้าแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องลุยกันต่อโดยวิธีไหนนะ แต่ก่อนจะถึงฮะเราต้องมุ่งหน้าลงไปตามทางโค้งนรก27โค้งฮะนี่แหละฮะโอ้โหโหดจริงๆเป็นครั้งแรกของผมกับโชเฟอร์คนนี้ด้วยนะฮะเสียวสุดๆไปเลยทั้งรถทั้งคนทั้งรถที่สวนมาแต่ก็รอดมาจนได้ฮะ เป้าหมายมันอยู่แค่เอื้อมแล้วแท้ๆนะฮะแต่สุดท้ายฝนก็ตกลงมาซะอย่างนั้นเลย อดล่องเรือไปชมเฟยอร์ดเลยยังเสียใจไม่หายจนทุกวันนี้ นี่คงไม่ใช่วันของเราจริงๆแหละ คืนนั้นเราออกเรือนอนข้ามทะเลจากชายฝั่งนอร์เวย์ไปเช้าที่ชายฝั่งประเทศเดนมาร์กที่เมืองฮาเชลกันเลย
อ่ะเรามาสรุปค่าใช้จ่ายตอนนี้กันครับ รวมค่าใช้จ่ายที่เมืองสต็อกโฮล์มเป็นเงิน 1,662 บาท ค่าใช้จ่ายที่ออสโลเป็นเงิน 575 บาท ค่าใช้จ่ายที่สตาแวงเกอร์เป็นเงินประมาณ 5,519 บาท และรวมค่าใช้จ่ายทั้งทริปตอนนี้คือ 1240 บาทครับผม